โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาหุงข้าวนะครับ อันนี้ข้าวที่ผมใช้หุงนะ เป็นข้าวหอมนะครับ ข้าวหอม ข้าวตราฉัตรนะครับ ก็แต่ละข้าวนะครับ มันก็จะมีการใส่การตวงการใส่น้ำเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเป็นข้าวตัวนี้เขาบอกว่าถ้าใส่อันเนี้ยข้าวหนึ่งถ้วยนะครับ หนึ่งส่วนใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ผมจะใส่แค่ สองถ้วยนะครับ สองถ้วย สองถ้วย อันนี้หนึ่งถ้วยครับ หนึ่ง สองนะครับ ก็คือข้าวหนึ่งถ้วยใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งถ้วยแล้วก็ครึ่งหนึ่ง เท่ากับว่าหม้อนี้ต้องใส่น้ำ สามถ้วยนะ ข้าวตราฉัตรนะครับ แล้วก็ทำไมผมถึงรู้ใช่ไหม มันก็บอกอยู่ในตรงนี้ฮะ น้ำหนึ่ง ข้าวหนึ่งส่วนใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า ส่วนนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปล้างกันนะครับ เอาข้าวไปซาวน้ำก่อนแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ ต่อไปวิธีการเติมน้ำนะครับ เราใส่ข้าวไปสองนะครับ สองถ้วย ก็เท่ากับว่าน้ำ หนึ่งจุดห้า คูณสอง เท่ากับว่าใส่ตัวนี้สามถ้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เริ่มหุงแล้วครับ เดี๋ยวรอข้าวดีดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ข้าวก็ดีดแล้วนะครับ เนี่ย ดีดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองตักข้าวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าไอ้ที่เราใส่ข้าวกับใส่น้ำเนี่ย มันโอเคไหมนะครับ อ่ะ ข้าวก็จะประมาณนี้ฮะ เห็นไหม อ่ะ เนื้อข้าวก็จะประมาณนี้ครับข้าวสองถ้วยกับน้ำสามส่วนนะครับ ข้าวสองน้ำสามนะครับ น้ำข้าวหนึ่งส่วนน้ำ หนึ่งจุดห้า ส่วนก็จะได้ประมาณนี้ครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันฮะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ